เจ เค โนขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะทำเลเหมาะแก่การประกอบกิจการค้าขายค่ะทุกท่าน เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ ลักษณะตามรูปนะคะ สามารถเปิดร้านค้าหน้าบ้านได้ ที่ดินโฉนดค่ะ ติดถนน ใกล้ถนนหลักสี่เลนนะคะ เรียกว่าใกล้ดีกว่านะคะทุกท่าน ตั้งอยู่ในอำเภอเดิมบางนางบวชค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เป็นที่ดินโฉนดนะคะ เนื้อที่นี่ดูจากเอกสารสิทธิ์มองเห็นไม่ชัดเจนนะคะ ต้องสอบถามเพิ่มเติมจากผู้ขายนะคะ ราคา เก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดิน เบื้องต้นก็ติดถนนคอนกรีตนะคะ และอยู่ใกล้กับถนนสี่เลนด้วยนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่หรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมท่านโทรคุยสอบถามได้ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ สามารถสอบถามเกี่ยวกับเนื้อที่เพิ่มเติมได้นะคะ เพราะมาจากข้อมูลเบื้องต้นจากรูปคือไม่ชัดเจนนะคะ มองไม่เห็นค่ะทุกท่าน วันนี้แอดมินก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ที่ข้อมูลขาดตกบกพร่องกันไว้นะคะ สวัสดีค่ะ